สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับรายการอะไรคะ
สวัสดีค่ะ Grow grow
Grow Glow Go เอ้ยพี่พิมพ์ลองออกเสียงสิคะ
go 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 go
<laughs>
Glow, grow, go, glow, and go.
Grow.
Go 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 นะคะ
Go, glow, glow.
วันนี้เราอยู่กับน้องพี่พิมพ์พี่พิมพ์รู้ไหมชื่อพี่พิมพ์แปลว่าอะไรอ่ะ
ไหนอ๋อหนู
ชื่อหนูน่ารักมากเลย
น่าจะเป็นเพราะว่าชื่อป๊าป๊าว่าชื่อพิธา
เพราะว่าชื่อป๊าป๊าชื่อพิธา น้องก็เลยชื่อ
พี่พิมพ์
พี่พิมพ์ใช่ไหมน่ารักมากเลยชื่อแบบชื่อน่ารักอ่ะมามีจะถามน้องพี่พิมพ์ว่าขอสามคำให้คุณพ่อกับคุณแม่อะถ้าเป็นคุณพ่อสามคำหนูจะว่ายังไง
ไม่รู้
ขอสามคำให้คุณพ่อ
ไม่รู้
ขอสามคำให้ daddy ชิลินมีคำสามคำอะไรให้ daddy ไหม
Hi, hello, hey.
Hi hello hey เหรอ <laughs> และสามคำให้มามีอะ
Hi, hello, hey.
ฮาชิโน่มามีอะ
Hi hello hey.
same
Nice ทั้งสองเลย
ทั้งสองคนเลยทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่เลย
I think hi, hello, hey is better.
<laughs>
Friendly.
Nice and friendly ทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยใช่ไหมคะ แล้วปกติคุณพ่อคุณแม่ดุไหม
ใครดูกว่ากัน
ไม่รู้มีแต่คนมาถามเรื่องนี้ตลอด
หรอ
ก็บางทีก็ดุเท่ากันแหละในคนละแบบ
ในคนละแบบ คุณพ่อส่วนใหญ่จะดุเรื่องอะไรสอนเรื่องอะไร
ห้องรกมาก
ห้องรกมาก
มามาก็คือต้องบอกทุกอย่างมา
มีอะไรก็ต้องเล่าให้หม่าม้าฟังใช่ไหม
ใช่เหมือนชิลลี่เลย
หมายถึงมามาเขาจะบอกหลายอย่างมากก็คือกินข้าวเสร็จรวบช้อนอะไรเต็มไปหมด
อ๋อใช่มารยาทอะไรต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็เขาก็ไม่กินมัน
ไม่กินอะไรนะคะอ๋อไม่กินมัน <laughs> พี่ชิลินบอกว่าพี่พิมพ์อ่ะ
มามาไม่สอนอันนี้หนูไม่อยากกินเจ
หนูไม่อยากกินคือหนูเหมือนหม่าม้าไงหม่าม้าก็ไม่กินมันแล้วเมื่อวานกินข้าวกันหลานก็หม่าม้าไม่อยู่เนาะตอนนั้นบอกน้าพลอยค่ะน้าพลอยเขี่ยมันให้หนูได้ไหมคะน้าพลอยนึกถึงหม่าม้าเลยเพราะหม่าม้าก็กินแบบนั้นไงหม่าม้าก็เขี่ยมันไม่กินมันแล้วมีอะไรที่แบบคุณพ่อห้ามหรือว่าคุณแม่ห้ามไหมมีกฎอะไรสำหรับพี่พิมพ์ไหมคะ
ที่บ้านมีกฎอะไรที่บ้านมั่ง
ที่บ้านมีกฎอะไรไหม
แม่ก็คือต้องกินข้าวบนโต๊ะอย่างเดียวห้ามไปกินที่อื่น แล้วก็พ่อก็คือห้ามห้องรก
ห้ามห้องรก
แต่ห้องหนูก็รกอยู่ดีห้องหนูก็รกอยู่ดี
เอ้า พี่พิมพ์รู้จักผู้ใหญ่ไหม รู้ไหมว่าผู้ใหญ่คืออะไร
อืม You?
Yes.
Everyone does that.
Everyone know that, right? You know ว่าผู้ใหญ่คืออะไรใช่ไหมคะ
อือฮึ
แล้วหนูอยากเป็นผู้ใหญ่ไหมอยากโตไหม
ไม่ ไม่
ไม่หรอ ยังไม่อยากโตเหรอคะ One day ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะโตเป็นผู้ใหญ่
ไม่อยากโต
ทำไมอยากเป็นเด็กฮะ
ก็อยากเป็นเด็ก
เพราะว่าเป็นเด็กสนุกปะ หนูเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำงานเยอะหรือเปล่า อุ้ย
แต่หนูก็ทำงานเยอะแล้ว
หนูทำงานอะไรบ้างคะ
ไปหาเสียงกับป๊าป๊าแล้วก็ รีวิวกับมาม่า
อ่า เก่งจังเลยเราก็ต้องทำงานแล้วก็เก็บเงินไว้ใช่ไหมอุ้ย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 ทำไมไปอยู่ตรงนู้นแล้วอ่ะ แต่หนูก็ทำงานเก่งนะนะพลอยเห็นเวลาแบบหนูถ่ายรูปกับมาม่าอะไรเงี้ย หนูก็ยิ้มตลอดเลยอ่ะ หนูทำงานเก่งมากเลยอ่ะ แล้วเวลาไปหาเสียงกับป๊าป๊าต้องทำอะไรบ้างลูก
บางทีฝนตกบางทีก็แดดออก
แล้วหนูบ่นมะ
บางทีก็ต้องเดิน
เดินผ่าน
บางทีก็ต้องกางร่มบางทีก็ต้องเซ็นหนังสือ
อ่า แล้วก็คนเยอะๆใช่ไหม
บางทีเซ็นหมวกด้วยเซ็นเสื้อด้วย แต่ว่าก็สนุกอยู่นะ
อืม
แต่ก็เหนื่อย
แล้วหนูให้กำลังใจป๊าป๊าไง เวลาป๊าป๊าไปทำงานเงี้ย พี่พิมพ์ส่งกำลังใจยังไงคะ
สู้ๆ
เหรอ บอกป๊าป๊าสู้ๆอย่างเงี้ยเหรอ
พี่พิมพ์อยากทำสีผมไหม หนูทำไปแล้ว ทำไมเขาได้ทำมา
ทำไมได้ทำคะ
อันนี้แค่เป็นผมปลอมแต่หนูเคยย้อมผมจริง
แล้วมันดีไหมคะชิลินเขาอยากทำมากเลยอะค่ะ
ไม่ได้ทำให้ผมแห้งอยู่นะแบบหวียากแต่ต้องใส่ conditioner
อ่า
ไม่เอาละ
เออ ไม่เอาละคนนี้เขาอยากให้ผม smooth เอ๊ะเอ้ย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 เก่งอ่ะ เอ้ย เห็นไหมไม่เอาละเนาะพี่พิมมีอะไรอยากถามเราบ้างไหม
Why do you guys fight a lot?
ชิ ลี่เป็นปัญหาชิลี่เป็นปัญหาชิลี่เป็นปัญหา
Yeah, why you guys fight a lot? เนี่ยน้องมาอยู่ด้วยนะ น้องมาบอกว่า เออทำไมพี่ๆเขาแบบทะเลาะกันตลอดเลยอะคะอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็พี่พิมพ์บอกนะพลอยว่าอะไรนะลุงเคนเป็นไงนะขอสามคำให้ลุงเคนสิ
เกือบ
ดู
ดุ
ดุดุแบบชัดเจนเลยนะ หลานบอกดุอย่างเงี้ยเลยนะนะพลอยชอบฟังว่าเวลาหนูแบบทำงานเนาะเวลาหนูส่งคุณพ่อทำงานหรือว่าทำงานกับคุณแม่อย่างเงี้ยแล้วหนูเคยบ่นไหมลูกร้อนไม่อยากไปหรือแบบงอแงร้องไห้อะไรเงี้ย
เราไม่อยากไป
บางทีแค่นิดเดียว
แค่นิดเดียวเหรอคะทำไมหนูเลี้ยงง่ายอย่างเงี้ยลูก แล้วหนูอยากมีลูกไหม
เขาเป็นญาติหนู
in the future?
Nah, that's the reason why I don't want to be a grown up.
Oh, really? Because you don't want to have a child?
Yeah.
เดี๋ยวนะพลอยจะมี magic drink ให้น้องพี่พิมพ์ดื่ม แล้วพอเรานอนตื่นขึ้นมาเราจะ grow up.
ไม่เอา
You wanna try?
No.
อ่ะ ลองดื่มน้ำดูซิว่าน้องพี่พิมพ์นอนตื่นมาแล้วจะโตไหม
เดี๋ยวจะไปเอา
เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำของหนูแต่มันเป็นน้ำมันชันเฉยๆสิ
อ่ะเดี๋ยวแม่เอาให้ ใช่ค่ะมันเป็น
น้ำมันชันที่มะนาวมีกรดแล้วมันก็จะกลายเป็นสีม่วง
นี่
หนูรู้หมดเลยอะ
มันเป็นมะนาว
หลักวิทยาศาสตร์หนูบอกว่ามะนาวมีอะไรนะคะ
กด
กรดแล้วพอมันโดนน้ำอัญชันมันจะกลาย
สีม่วง
สีม่วง เก่งจังเลยอะลูก อันนี้คือได้เรียนที่โรงเรียนเหรอคะ
มามี เรียนในหนังสือ
เออตอนเด็กๆทุกคนชอบอ่านกูเมื่อกี้
กลายเป็นสีม่วงแล้ว
โอ้ this is the magic
ยังไม่หมด I know do it.
magic drink เอาหมดเลยเหรอคะโอ้โห
ก็ชิลินบอกให้หมด
อ่ะ try magic drink ของน้าพลอยสิ
เปรี้ยว
เปรี้ยวเพราะเราใส่มะนาวไปเยอะเลยอ่ะ
ก็ชิลินบอกให้หมด
จิบนิดเดียวก็ได้ลูก เปรี้ยวใช่ไหมคะ อ่ะแล้วเรามานอนกันดีกว่า
เอาไปนอน
อ่ะพี่พิมพ์ sleep good night
แล้วเราจะนอนเร็วขนาดนี้
ให้ลูกเติบโตอย่างสวยงามก็คือเขาจะต้องแบบอยากให้เขาเป็นคนดีของสังคมแหละไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเวลาทำอะไรต้องคิดถึงใจเขาใจเราด้วยก็เราก็จะพยายามใช้หลายๆสิ่งมาประกอบในการสอนลูกแหละเช่นจากประสบการณ์ของเราเองอะไรเงี้ยตอนเด็กๆหรือว่าจากคำแนะนำของคุณหมอหรือการอ่านบทความคือทุกอย่างก็คือแบบเอามาผสมกันให้เหมาะที่สุดกับสถานการณ์นั้นๆว่ามันเหมาะกับสิ่งไหนเราก็จะแบบว่าสอนเขาให้มัน smooth ที่สุดเหมือนกับว่าให้เขาแบบโตขึ้นโดยใช้ความเข้าใจใช้เหตุผลแบบไม่ใช่การบังคับอะไรเงี้ย
นี่เช้าแล้วเหรอคะ ตอนนี้เรา grow up แล้ว ตอนนี้รู้สึกโตยัง
มา
<laughs> แล้วหนูลองมา imagine สิ ถ้าเกิดว่าหนูโต หนูจะ
หนูไม่อยากโต
<laughs> หนูไม่อยากโตเหรอคะ
แล้วถ้าเกิดหนูโตแล้วจะทำอะไร
พูดอีกรอบกันถ้าเกิดหนูโตหนูก็จะกลับมาเป็นเด็กหนูก็จะกลับมาเป็นเด็ก
จะทำอะไร จะทำอะไร
อุ้ยฉันก็อยากกลับไปเป็นเด็กเหมือนน้องพี่พิมพ์บ้าง
ไม่รู้ไม่รู้เอลซ่า
ไม่เหมือนตัวการ์ตูนเลยใช่ไหม
ป๊าป๊าก็เหมือนพ่อในการ์ตูน
อ่า เหมือนพ่อในการ์ตูน
ที่เป็น พ่อของเมอิกับซาสึกิ
แล้วหม่าม้า
อืม
แล้วก็หม่าม่าก็เหมือนแม่ในการ์ตูน
ใช่ปะ
ใช่
หมามาก็เหมือนแม่ในการ์ตูนหนูชอบเรื่องอะไรนะคะ
ของสตูดิโอจิบลิ
อืมการ์ตูนญี่ปุ่นใช่ไหมที่มันเป็นเลยนะโทโทโร่เหรอ
ใช่
โทโทโร่หนูชอบเรื่องนี้ใช่ไหม
มันเป็นคนละหนังนะมีหนังเต็มเลยของจิบลิ
เด็กๆก็ทำได้อยาก
ให้ไม่ต้องเวียนหัว
ฮะ
ไม่ต้องเวียนหัว
ให้ไม่ต้องเวียนหัว ให้ไม่ต้องเวียนหัวต้องทำไงต้องนั่งดีๆก่อนแล้วเราจะได้ไม่เวียนหัว
บ้านมันน่าอยู่เหมือนโรงแรม แล้วก็เอาโตโตโรมาจริง
อืม
เอาโตโตโรมาใส่ในบ้าน
บ้านเราก็จะน่าอยู่ใช่ไหมโลกเราก็จะน่าอยู่ถ้าโลกเรามีโตโตโร่ด้วยใช่ไหม
ทำให้โลกเป็นการ์ตูน
โอ้ แล้วโลกนี้ก็จะ more fun right
Like you cinnamon roll you
<laughs> อยู่เป็นชินนามอนโรใช่ปะ
ใช่
ตัวอันนี้เป็นตัวชินนามอนโร อันนี้เป็นตัวอะไรคะเนี่ย
เป็นกบที่ร้องอาวู
เป็นกบเหรอลูก หมาจิ้งจอกกบ
หมา
หมา
สัตว์เบบี
อ๋อสัตว์อะไรก็ได้ที่เป็น baby ใช่ไหมชอบตัวเล็กๆชอบอะไรที่มันจิ๋วๆเล็กๆแบบ
มันร้อนจังเลยอ่ะ
baby ใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเด็กเนี่ยก็เหนื่อยนะใช่ปะ
ปวดท้องใช
กว่าจะเลี้ยง่ลูกขึ้นมาได้เนี่ย
แหละ ใช่แหละ
นะพลอยอยากจะให้หนูบอกอะไรคุณพ่อคุณแม่สักหนึ่งอย่างถ้าสมมติว่า
หนูมีกำลังใจให้นะ
มีกำลังใจให้นะอันนี้คือกำลังใจของคุณพ่อคุณแม่นะจริงๆ
Ruff, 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 ruff.
ใช่ไหมคะ คือแค่เห็นหนูสดใสร่าเริงแบบนี้คุณพ่อคุณแม่ก็หายเหนื่อยแล้วลูกชื่นใจหายเหนื่อยละพี่พิมเป็นเด็กดีไหมคะ เป็นเด็กดีมากเลยเนาะพี่พิมกินข้าวก็เก่ง ทำอะไรก็เก่งไปหมดเลยอ่ะพี่พิมกินผักด้วยนะเมื่อวานพี่พิมกินผักใช่ไหมลูก
หนูกินบรอกโคลีต้มเปล่าๆด้วย
ต้มเปล่าๆเลยเหรออุ้ยพี่บางคนยังกินไม่ได้เลยนะ
พี่คนไหน
พี่คนไหนพี่คนไหนกินไม่ได้ พี่คนไหนกินไม่ได้ อยากมีอะไรฝากบอกแฟนคลับหนูมะมีคนติดตามหนูเยอะมากเลยที่เขาให้กำลังใจทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องพี่พิมพ์เลยอะอยากบอกอะไรพี่ๆมะบอก
พ่อ รักชม
พ่อรักส้มเหรอคะแล้วพ่อก็รักหนูด้วยใช่ไหม โอ้ยน่ารักจังเลย
Grow, go, go.
Go go go.
ถ้าหนูโตหนูจะ
เป็นเด็ก
yes โอเค ไปค่ะไปเป็นเด็กเล่นกันต่อไปค่ะ bye bye นะคะเด็กๆเล่นให้สนุกนะคะ
ไม่เอา เอาต่อ
Have fun นะคะ
เอา
มาเล่นกันนะพลอยมา นะพลอยเหนื่อยมะมีลูกตั้ง4 คน
ทำไมผู้ชายท้องไม่ได้
เนาะ ใช่ไหมคะเป็นผู้หญิงเหนื่อยใช่ไหมคะลูก
ใช่แล้
โอ
ว้ ชิโน่กับจ้ายักกี้นะ
ใช่ ใช่ไหม อ่ะนอนดีกว่านอนแล้วเราจะได้กลับเป็นเด็กแบบสมบูรณ์แบบ
กูยาย
Good night
กูยาย
Good night.